อ่ะโอเคทุกท่านครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้มาอยู่ที่หน้าเกมของกิเลนอีกแล้วนะครับ Way of the qilin นั่นเองนะครับไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาของ Lucky Time แต่อย่างใดเพื่อนๆครับเนื่องจากว่ามันหมดไปแล้วนะครับตอนนี้มันบ่ายสามกว่าแล้วนะก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะครับให้ดูบรรยากาศในกลุ่มกันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับมีทั้งคนได้และคนไม่ได้นะครับมีทั้งคนบ่นและคนไม่บ่นเหมือนกันครับ <laughs> นะก็วันนี้เป็นอะไรที่ต้องบอกว่า PG มันหน่วงหน่อยนะครับมันอาจจะมีแบบแหลกบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรเนาะก็ยังถือว่า ยังเล่นได้อยู่นะครับไม่ค้างอะไรขนาดนั้นนะครับนี่เลยรอบของผมไปแล้วนะครับ อ่ะก็ใครชื่นชอบคลิปนี้ไม่ใช่สิ <laughs> เหี้ยกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ใครยังไม่ได้กดติดตามกดถูกใจนะครับก็อย่าลืมฝากกดกันด้วยแล้วกันนะครับแม่งกูยังไม่ได้เริ่มเลยจะจบซะแล้ว <laughs> อะไรก็ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระทางการเงินเล่นตามนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ทุน 2,000 วันนี้มีเทคนิคดีๆเพื่อนๆครับก็มีหลายๆคนนะครับคอมเมนต์มาบอกว่าเฮียก่อนที่จะเล่นนะครับกรุณาช่วยกด auto turbo ไปก่อนนะครับสัก30รอบ เนาะแล้วก็ เรามาลองดูแล้วกันเลขไม่ใช่สิ30ไปกดเลข10อีกแล้ว นะก็ตาอาจจะลายๆหน่อยเพื่อนๆครับอาจจะห้องแห้งหน่อย <laughs> อุ้ยมีวายไม่มีคำนวณนะยะ สวยครับ นะเดี๋ยวเราให้มันหมด30หมุนนี้นะครับเราก็จะไปซื้อ free spin กันนะ ก็ตอนนี้วิธีการเล่นแบบนี้ได้ผลในระดับหนึ่งนะครับก็ไม่ได้การันตีว่ามันจะ 100% ไม่เป็นครับเนาะมันมี วันที่ได้และวันที่ไม่ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นก็ ดูหน้ารายกระดานดูการคำนวณของเกมให้ดีแล้วกันนะครับ อันนั้นแหละจะดีที่สุดละ อุ๊ยเห็นไหมมันเริ่ม ติดติดขัดขัดนะเวลาเกมมันเล่นนะ บอเป็นอย่างดอก เล่นไปเถอะรีบเล่นรีบเล่นรีบเล่นรีบไป <laughs> แตกไม่แตกก็ไม่เป็นไรมันครับเนาะ ถือว่าเราได้เอาเทคนิคมาแชร์กันแล้วกันนะครับดูว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะ หมด30หมุนซื้อ free spin นะครับ คือไอ้ที่หมุน30อ่ะ เพราะว่าเขาต้องการให้มันล้างกระดานนะครับหรือว่าให้มันรันระบบของเกมไปก่อนนะครับเพราะว่าแรกๆลองสังเกตดูนะถ้าเข้ามาถึงซื้อเลยนะครับเกมจะไม่ค่อยแตก เนาะมันจะได้แบบสักระยะหนึ่ง 2-3 นาที เมื่อก่อนนี่ต้องรอถึง10 นาทีถึง15 นาทีเลยนะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับแต่พอ ปรับไปปรับมาเหมือนกันครับตอนนี้ก็อยู่ตั้งประมาณแบบ นี่แหละ10 นาที ไม่ถึง10 นาที5 นาที10 นาทีประมาณนี้ นะไป20นะครับ 1,500 โอ้โห scatter กี่ตัววะ5ตัว โอ้ ตัวบวก spin มันน้อย ตัวคูณได้อยู่ครับคูณ3ถือว่าเยอะ นะ สวยครับ ยัง ไม่โอเคยังไม่โอเค ได้เจมาได้สปินเพิ่มหนึ่ง เฮ้ยทุกคนเคยสงสัยอะไรแบบนี้ไหม เวลา ผมลง คลิปที่แตกอ่ะมันมีแบบ แจ็คพอตแตกอะไรประมาณนี้นะก็มี หลายๆคนนะครับคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยเชียร์เล่นอะไรวะแม่งแตกตลอดเลย นะครับ แล้วก็ถ้าแตกแบบนี้ไม่ต้องทำงานมาแล้วนะครับ แต่เขาไม่รู้นะว่า เวลาผมไม่แตกเป็นยังไงบ้างครับเวลาผมลงคลิปเหมือนกับผมลงคลิปที่มันเสียใช่ไหมเวลาผมเล่นเสียผมก็จะลงให้ดูด้วยนะครับว่าเวลามันเสียมันจะเป็นยังไงนะ ก็ไม่เห็นคอมเมนต์บอก <laughs> เฮ้ยเสียขนาดนี้หมดตัวแน่ๆอะไรแบบนี้ไม่มีนะครับ <laughs> มันก็ย้อนแย้งเหมือนกันนะครับ22คูณ เลข4หมุน มา3เหรียญ264ก็ได้ในระดับหนึ่งนะตอนนี้ 1,500 ถือว่ายังไม่ขาดทุนนะครับ โอ้ยเหี้ยมันหมุนนานว่ะเนี่ยครับเห็นไหม ก็หลายๆคนมาบ่นเหมือนกันนะว่าเกมมันหน่วงๆนะครับในกลุ่มก็ เนี่ยครับเป็นธรรมดานะครับของค่าย PG นะบางทีมันไม่ใช่หน่วงเฉพาะไอ้เว็บที่ผมเล่นอย่างเดียวนะครับมันมี ค่าย PG ของที่อื่นมันก็หน่วงเหมือนกันนะครับเพราะมันเป็นมาจากระบบใหญ่ จากเซิร์ฟเวอร์ใหญ่ของเขานะเราไปควบคุมตรงนั้นไม่ได้นะครับ เฮ้ยได้อยู่ 1,857 บาท โอ้ยไม่พอว่ะเพื่อนๆครับ bet 30ยังไม่ถึง มาเอา bet 20เหมือนเดิมดีกว่านะครับแล้วก็กดไปสักนิดนึง มาซื้อเลย 1,500 ครับ scatter 5ตัวเหมือนเดิม ก็ ก่อนจะซื้อก็กดสัก 3-4 ครั้งไปก่อนนะครับไม่ว่าจะคำนวณไม่คำนวณก็กดล้างกระดานไปก่อนแล้วก็ค่อยซื้อ ลองดูแค่บอกนะแค่บอกนะมันเป็นความรู้สึกของคนที่เล่นบ่อยๆแบบผมนะครับว่าการกดหมุนก่อนสักระยะหนึ่งอ่ะมันเหมือนกับ ล้างรอบที่มันไม่คำนวณออกนะครับถ้ามันคำนวณก็ดีไปนะเราก็ได้เหมือนเดิมเรามีแต่ได้กับได้นะครับ <laughs> แล้วก็ค่อยซื้อ free spin เอา โอ้เฮ้ย12 บาท แล้วก็ เวลาเล่นนะครับคิดว่าในหัวใจเสมอใน สมองเพื่อนๆครับนะ ตั้งตัวเองไว้เลยนะครับว่ามีทุนเท่าไหร่ กำไร1เท่าก็ขอให้เลิกนะครับ อย่าฝืนเยอะอย่าฝืนเยอะเชื่อผม ยิ่ง เล่นให้นานยิ่งหมดเยอะนะครับบอกเลย เพราะฉะนั้น ต้องรู้จักหนีให้ได้ครับอุ้ยดอกนี้สวย484 บาท สวยครับ คำนวณก็มาดีตลอดนะ ใน free spin อ่ะ โอ้โห เลข4หมุนครับ เอ้ยเอ้ย10มา10มาเอ้ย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 ผัก อ้าวอุ้ยจะแตกวายตรงนี้ 3,060 บาทครับทุกคนครับโอ้โห บอกแล้ว โอ้โหเชื้อมันยังมีอยู่ทุกคนครับเชื้อมันยังมีอยู่ 3,409 บาทแม่งโอ้ยอดรวมเป๊ะๆเลย 5,000 โอ้ โห มีอีก2หมุนมีอีก2หมุน หมุนสุดท้ายโอ้โหไม่มีอะไรเพื่อนๆครับ มาไวไปไว โอเคก็เรียบร้อยนะครับตามคอนเซ็ปต์เรานะก็ทุนเรา 2,000 นะครับได้มา 5,020 บาทถือว่าโอเคแล้ว นะครับก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะครับสำหรับแบบนี้ถ้าเล่นต่อผมว่ายังมีโอกาสแตกอยู่นะครับแต่เราได้กำไรแล้วเราเลิกดีกว่าเพื่อนๆครับนะอย่าไปต่อนะเดี๋ยวยิ่งเล่นนานไปก็จะยิ่งดูดเราไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นต้องระวังด้วยนะครับอ่ะก็ใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกันกดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็กดถูกใจใต้คลิปวิดีโอนี้ให้หน่อยเพื่อนๆครับเนาะแล้วก็ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับรับชมความบันเทิงเท่านั้นวันนี้ไปแล้วครับทุกท่านครับสวัสดีครับ